อ้าวสวัสดีครับ ใครเปิดขึ้นมาแล้วปิดทันทีนี่ถือว่าพลาดนะครับ ผมจะพามาดูที่ดินราคาถูก โคกหนองนา เออ โคกหนองนาสามแสนห้า สามแสนห้าไร่กว่านะไร่กว่านี้ เดี๋ยวจะพาไปดู วันนี้มาตรวจงานถนนก่อนยังไม่เสร็จนะ แต่พร้อมเปิดขายอ่ายังไม่เสร็จนะครับ อยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดลพบุรีนะวิวหุบเขาทั้งนั้นแหละ จากนี่ไปตัวอำเภอเมืองลพบุรีเนี่ยนะประมาณสักไม่ถึงสิบกิโลอะนะครับ อันนี้ตั้งอยู่ที่ตำบลดอนโพนะอำเภอเมืองจังหวัดลพบุรีนี่ถนนเมื่อวานเขาเพิ่งปั้นดินเสร็จแล้วเมื่อคืนฝนก็เทลงมาเต็มเลยนี่นะครับอ่านี่นี่ให้ดูมีชุมชนเยอะนะ มีชุมชนเยอะเลย ข้างหน้านี่นี่ป่ายังไม่ได้ตัดเลยให้ดูแบบดิบๆเลยนะครับ ข้างหน้านั้นก็ลูกค้าผมเอาน้ำไฟเข้าเรียบร้อยแล้วทรงโมเดิร์นนั่นนะครับ อันนั้นน่ะเห็นรถจอดนั่นไหมนั่นน่ะคือลาดยาง เออลาดยางลงจากลาดยางมาประมาณทักสองร้อย สามร้อยเมตร ตอนนี้กำลังมาแต่งข้างในอ่าเป็นโฉนดคุดแดงนะแปลงละไร่ไร่กว่า ยกแปลงเลย สามแสนห้าอ่าสามแสนห้าเราไปดูกันว่ามีอะไรบ้างอะนะแต่น้ำไฟไม่ได้ลากให้นะอยู่ข้างหน้านะน้ำไฟอยู่ข้างหน้านะครับ ประมาณสักสามร้อยเมตรอย่างที่บอกท่านขอเขาก็เดินให้แล้วไม่มีอะไรหรอกครับ อ่ามันเลยเป็นที่ราคาถูกอะนะนี่ มีแปดแปลงกำลังจะเตรียมปักธงกำลังจะเตรียมตกแต่งอะไรต่างๆมีแปดแปลงมีขุดบ่อสี่แปลงอ่ามีขุดบ่อสี่แปลงอีกสี่แปลงไม่ขุดก็รวมเป็นแปดแปลงนะครับราคาเดียวกันหมดเลยอ่าราคาเดียวกันหมดเลยไปเราไปดูกันเป็นไงบ้าง ทำโคกหนองนาปลูกบ้านได้เห็นอย่างนี้เนี่ยจะมีข้อเสียบอกก่อนจริงๆอ่ะเป็น ผมไม่จำเป็นต้องบอกก็ได้แต่อยากให้ท่านรู้นั่นนะวัด อ่านั่นนะวัดเขาเรียกว่าวัดไดยาวอ่าจับพิกัดเลยวัดไดยาวอำเภอ เมืองจังหวัดลพบุรีแต่นั้นหมู่บ้านเพียบเลยนะครับ ตรงนี้ทำโคกหนองนาได้ปลูกบ้านได้แต่ถามว่าท่านปลูกบ้านท่านต้องถมดินก่อนนะเดี๋ยวน้ำท่วมเพราะอะไรเพราะที่อ่ะมันใกล้เคียงกับนาของคนอื่นเขาฝนตกมันจะท่วมอ่าเพราะฉะนั้นถมที่ซะหน่อยหนึ่งถ้าจะ ปลูกบ้านนะครับแต่ซื้อไว้ปลูกป่าซื้อไว้ปลูกต้นไม้ซื้อไว้ทำโคกหนองนาก็ได้หมดแล้วหมดเลยนะครับราคานี้นะครับ ไม่ได้บอกว่ามันจะดีที่สุดหรอกแต่ถามว่าแปลงละไร่มันไม่ค่อยมีเออพูดง่ายๆอ่ะที่แถวเนี้ยแสนสองแสนเพียบ สามแสนก็มีสี่แสนก็มีมีทุกราคาแต่ก็มันจะบอกท่านอย่างนี้ว่าไอ้แปลงเล็กๆมันไม่ค่อยมีอ่าแปลงย่อมๆมันไม่ค่อยมีมันมีแต่แปลงใหญ่ๆอ่าแสนเจ็ดแสนแปดแสนเก้าเยอะแยะไปหมดเลยนะครับเพราะต้องอธิบายให้ชัดเจนกันอย่างนี้เลยนะครับเดี๋ยวพาไปดูว่าขุดบ่อเป็นยังไงบ้างยันท้ายสุดเลยนะอ่าอย่างแปลงแรกเนี่ยเห็นธงไหมยกตัวอย่างก่อน อ่าแต่แปลงแรกนี่มันเยอะแพงกว่าเพื่อนนิดนึงนะสี่แสนห้าเพราะว่ามันใหญ่กว่าเพื่อนนิดนึงแล้วก็ติดถนนสองด้าน สองแปลงหน้าเนี่ยสี่แสนห้าไร่กว่านะที่เหลือสามแสน เก้าหมดเลยสามแสนเก้าหมดเลยเมื่อกี้ตอนแรกผมพูดสามแสนห้าหรือสามแสนเก้าเนี่ย สามแสนเอาใหม่ข้างหน้าสองแปลงเนี่ยสี่แสนห้าข้างหลังเนี่ยสามแสนเก้าเออ สามเก้ากับสี่ห้ามันจะต่างกันอยู่ประมาณหกหมื่นพูดไปพูดมาเดี๋ยวผิดโครงการเนี่ยยุ่งเลยคราวนี้ อ่าเจ้าของโครงการคือคุณกิตนะคุณกิตอ่าคุณกิตเขาให้ผมประสานงานให้ทั้งหมดในการดูแลในการขายกันนะเพราะฉะนั้นถ้าใครสนใจก็ทักมาเดี๋ยวบอกเบอร์ไว้ก่อนเผื่อใครจะมาชมก่อนเบอร์ผมก็ศูนย์ เก้า แปด สาม แปด เจ็ด ห้า สอง ศูนย์ เก้า ศูนย์ เก้า แปด สาม แปด เจ็ด ห้า สอง ศูนย์ เก้า นะครับ ลองทักทายกันมาบอกว่าแปลงไดยาวลพบุรีก็รู้แล้วนะครับ ดินยังเละอยู่เลยเพราะว่าฝนมันตกเมื่อคืนหนักเดี๋ยวเราเดินลงไปดูกันว่าเป็นยังไงบ้าง มันมีอย่างนี้เล่าให้ฟังก่อนแถวละสี่แปลงใช่ไหม ข้างหน้าเนี่ยเนี่ยข้างหน้าเนี่ยใหญ่กว่าเพื่อนนิดนึงเนี่ยสี่แสนห้า อ่าไร่กว่าแต่ที่เหลือสามแสนเก้าหมดนี่ข้างหน้าไม่ได้ขุดบ่อแต่ที่ขุดบ่อเนี่ยคือ สี่แปลงที่ติดถัดออกไปหนึ่งสองสามสี่สองแปลงท้ายไม่ได้ขุด อ่ะเราเดินไปดูกันว่าเป็นยังไงบ้างอะเนาะ อ่ะไปเดี๋ยวเราเดินไปดูกันข้างล่างเป็นยังไงบ้างนะครับ อาจจะขรุขระนิดนึงนะครับ อ่ะ ผมถนนนี้ก็สูงสูงเท่ากับถนนข้างหน้าถนนในโครงการเนี่ยนะก็ ถมสูงอ่ะเอาง่ายๆสูงเกือบอคอเราเลยอ่ะนะเพื่อจะได้อ่าเหมือนกับว่าเดินขับรถเข้ามานี่พอดีเลยที่เหลือเดี๋ยวก็ทำทางลงของใครของมันเอานะครับ ดินเป็นดินดำนะดินเหนียวดินดำนะครับ แถวนี้ส่วนใหญ่กรุงเทพชาวกรุงเทพมาซื้อกันเยอะครับ นี่ไปดูบ่อกัน ปลูกอะไรได้เยอะนะครับ ที่เหลือหมดแล้วนะแปลงเล็กๆนี่แถวลพบุรีสระบุรีขายเกลี้ยงเลยนะครับ ไปกรุงเทพประมาณหนึ่งร้อยสามสิบกิโลนะ ผมบอกไปแล้วเนาะเป็นโฉนดคุดแดงครับโฉนดคุดแดงทั้งหมด อ่าเนี่ย เนี่ยเนี่ยเนี่ยขุดเสร็จเมื่อวานครับ เมื่อคืนฝนตก ยังไม่เสร็จดีด้วยอ่ะอ่าน้ำเริ่มมาแล้ว น้ำเริ่มเต็มแล้วนะครับ ลูกไม่ใหญ่หรอกลูกย่อมๆมานะครับ อ่าให้ดูบรรยากาศ หมุนตัวสักนิดนึงนะครับ บ้านคนเยอะนะไม่ใช่ไม่เยอะเยอะนะครับ อ่ะผมบอกแล้วจับพิกัดคือวัดไดยาวนะวัดไดยาวอยู่ตรงนี้เองตรงนี้ก็มีหมู่บ้านเยอะเหมือนกันลองจับดูนะครับจะได้รู้ว่าอยู่ตรงไหนกันนะเนาะ ราคานี้ไม่ได้ลดนะครับไม่ได้ลดแล้วนะครับไม่ได้ผ่อนนะครับไม่ได้ลด เข้าแบงค์ยากนิดนึงครับเพราะว่ามันเป็นแปลงเปล่าๆนะครับ เดี๋ยวตรงนี้เขาคงตรงมงต้นไม้เดี๋ยวคงจะเริ่มเริ่มขึ้นแล้วล่ะหญ้าเยอะนะครับแป๊บเดียวเองครับ นี่มาดูบ่อนี้ แปลงละบ่อนะหันหลังติดกันนี่เห็ดมาอยู่ตรงนี้ เห็นไหมครับอันนี้ก็บ่อหนึ่งอ่า ไร่กว่าๆเนี่ยนะครับ แล้วก็แปลงนี้ นี่น้ำเริ่มมาแล้วครับ ไม่ใช่น้ำฝนหรอกน้ำมันซึม ฝนเมื่อคืนมันตกพรำๆไงเนี่ย น้ำมันเริ่มซึมมาแล้วล่ะฮะ เพราะแถวนี้ ถือว่าน้ำเด่นเลยนะ ลองขับรถมาแล้วท่านจะรู้นะครับก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันแปลงนี้นะครับโครงการลพบุรี แปลงละไร่กว่าๆนะครับยกแปลงข้างหน้า สี่แสนห้าหมื่น อีกหกแปลงที่เหลือ สามแสนเก้าหมื่น นะครับเบอร์